สวัสดีด้วยผมชาวมุกจะไฟครับผมวันนี้เราจะถ่ายดูนะครับเป็นเกร็ดความรู้การเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่มีเจ้า Spark กับเจ้าเอ่อ AIRSTEP อยู่แล้วกันนะครับนะมาดูแอปพลิเคชันที่ใช้ก่อนเลยเอาแบบไวๆเลยนะแอปพลิเคชันที่ใช้กับตู้ลำโพงนะครับ Spark ก็คือนี่เลยครับ ตัวนี้นะ Spark เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขออนุญาต ซูม ให้ดูนะครับแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ นี่ Spark นะครับ อันนี้คือต้องต่อบลูทูธก่อนเลยกันนะครับ นะนี่ครับเปิดบลูทูธเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็นี่ครับ Spark ตัวนี้นะครับมันจะมีอ่า AirStep กับ Spark แล้วกันนะครับจะสองอันนี้แล้วกันนะครับ อ่ากด continue ไปได้เลยลองโหลดแป๊บนึงอ่ะเห็นไหม connecting แล้วนะครับเชื่อมต่อแล้วกันนะครับ อ่าวิธีการใช้งานนะครับก็คือถ้าถ้าคุณต่ออ่าบลูทูธอยู่เนี่ยคุณจะไม่สามารถ control ไอ้เจ้า push switch นี้ได้นะครับเพราะว่าไอ้เจ้า push switch เนี่ยมันก็ต้องใช้ push อ่าใช้อ่าเขาเรียกว่าบลูทูธเชื่อมต่อกับตัวแอมอีกทีนึงนะกันนะครับนะอ่ามันจะไม่เชื่อมต่อกันได้นะครับอ่าอันนี้ก็คือแอปของ อ่าแอมนะครับนะอันนี้ผมก็ตั้งไว้เนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะต่อมานะครับแอปที่เชื่อมต่อกับ AirStep นะครับใช้ตัวนี้เลยนะครับนี่เลยครับ AirStep ตัวแรกนะครับตัวนี้ไม่ได้ใช้ตัวนี้ลบออกก่อนถอนการติดตั้งก่อนนะครับ อ่านี่เลยครับใช้ตัวแรกตัวนี้นะครับ AirStep เข้าไปที่ Play Store แล้วก็คลิกนี่เลยครับ AirStep ตัวนี้ตึ๊ก อ่านะครับ นี่เลยครับแล้วก็นะครับเวลาโหลดมาปุ๊บเนี่ยคุณก็ไปเลือกตรงนี้นะไอ้สามขีดนี่ข้างซ้ายมืออย่างนี้นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาคือมันมีให้หู ให้คุณใช้ได้เยอะมากๆคุณจะเอาไป control อะไรสมมุติว่าคุณอยากจะได้อะไรอ่ะพวกอะไรอ่ะ เอฟ เอ็ม สาม control อย่างเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหม จี ที ร้อย คอ จี ที พัน คอโอ้โห Helix Effect โอ้โหคือแบบ ครบจริงๆนะครับตัวนี้คือสามารถเลือกได้เลยนะครับอ่ะ วันนี้เราเอามา control เจ้าตัวนี้ก็คือเจ้า Spark คุณก็ไปหาคำว่า Spark อ่ะเจอแล้วนะครับ Spark หนึ่งนะครับคุณก็คลิกเข้าไปเลยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยต้องบอกก่อนนะครับผม save ไว้อยู่แล้วนะเอออันนี้ผมผมขออนุญาตออกนะคุณก็คลิกไปนะอันหนึ่งนี่คืออะไร อันหนึ่งนะครับนี่คืออ่าเป็น preset อันสองนี่จะเป็นระบบก้อนนะครับอันสามนี่เป็นอะไรไม่แน่ใจ <laughs> นะครับแต่ผมใช้อันหนึ่งเนี่ยผมชอบใช้ preset นะมันง่ายดีนะครับเนี่ยครับ ก็คือใช้ preset เลย นะครับง่ายมากเลยครับอ่าอันนี้นะครับก็กดไปเลย นี่นะครับมันก็มาแล้วนะ connect อะไรก็ว่าไปนะครับจริงๆแล้วมันตั้งมาให้หมดแล้วล่ะคุณ นะครับคุณแทบจะไม่ต้องทำเลยเลยคุณคุณก็เข้าไปดูก็ได้อะปุ่ม A อะไรยังไงอ่าเดี๋ยวนะฮะรอมันโหลดแป๊บหนึ่ง ถ้ามันโหลดช้าก็กดออกไป เนี่ยเห็นไหม เนี่ยกดเข้ามา นี่ครับ คือง่ายๆเลยแล้วก็เชื่อมต่อกันไป แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมลองกดให้ดูก่อนเปลี่ยนไหม นะครับ ที่ที่คุณกดเนี่ยบางทีเนี่ยนะครับมันก็อาจจะไม่เปลี่ยนเพราะว่าอะไรบางทีเนี่ยนะครับ บลูทูธของเนี้ยมันเชื่อมต่อกับโทรศัพท์อยู่นี่มันเชื่อมต่อกับโทรศัพท์อยู่นะคุณคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับ บลูทูธมันเชื่อมต่อกับโทรศัพท์อยู่บลูทูธมันไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อได้สองอันอย่างนี้นะคุณต้องปิดบลูทูธเนี่ยออกไปก่อนนะสมมติปิดบลูทูธเนี่ยนะ ปิดออกไปแล้วมันจะทำการเชื่อมต่อบลูทูธกับเครื่องเข้าใจยังครับอันนี้คนละบลูทูธนะอ่าอันนี้พอปิดไปแล้วเห็นไหมอ่าปิดไปแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันจะ control ได้แล้วอันนี้คุณต้องเข้าใจก่อนนะครับเดี๋ยวบางคนยังไม่เข้าใจเหมือนผมเลยผมแรกๆผมก็ไม่เข้าใจนะครับเอ๊ะทำไมมันกดไม่ได้กดไม่ไปอยู่นั่นเองคุณต้องตั้งค่าทุกอย่างให้เสร็จก่อน นะครับตั้งค่าให้เสร็จก่อนนะครับแล้วค่อยปิดบลูทูธอย่าลืมด้วยนะครับถ้าคุณเปิดบลูทูธไว้นะครับ มันก็จะไม่เชื่อมต่อแบบนี้ให้คุณนะครับอันนี้คือข้อสำคัญเลยเพราะว่าผมนั่งงมมาสามชั่วโมงครับคุณครับ ไม่มีใครบอกครับผม นะครับไม่มีใครบอกเลยนะครับใน YouTube ไปหาดูก็ไม่ละเอียดเท่าผมบอกกันนะครับคุณไปดูได้เลยครับนะครับอันนี้ละเอียดสุดแล้วนะกันนะครับอ่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ย แทบจะไม่คือไอ้หนึ่ง สอง สาม สี่ถามว่าเราต้องตั้งอะไรไหมคือไม่ต้องตั้งอะไรหรอกนะครับเพราะว่าในแอปพลิเคชันอย่างเงี้ยมันตั้งมาให้หมดแล้วก็คือเลือกอันแรกนะครับเลือกอันแรกนะมันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า Spark หนึ่งเนี่ยนะครับมันเป็นระบบ preset อยู่แล้วนะครับ Spark สองก็เป็นระบบก้อนอะไรเงี้ยคุณลองเล่นดูนะเอออันนี้ผมขออนุญาตรีวิวแบบแบบเป็น preset ก่อนละกันเนาะอ่าเนี่ยครับอันที่หนึ่งเห็นไหมครับอ่าอันที่หนึ่งเดี๋ยวผมกดนี้ให้ดูนะอันที่สอง เห็นไหมมันเปลี่ยนเลยเห็นไหมอันที่สาม นะครับอันที่สี่ อันที่อันที่อันที่ห้านี่คืออะไรนี่คือการ boot drive นะครับ boot drive นะครับเห็นไหมเวลา boot drive มันก็จะมีอันนั้นขึ้นมานะครับอันนี้คือต้องเปิดเสียงนะเออเสียงคุณไปฟังเอาคลิปหนึ่งอันนี้คือผมรีวิวแบบง่ายๆสั้นๆแบบบ้านๆเข้าใจดิบๆง่ายๆเลยเห็นไหมเนี่ย คือมันจะเข้าใจง่ายนะครับ บางทีเนี่ยเราไปดูใน YouTube กันนะบางทีผมไปดูเนี่ยมันก็ยังงงๆยังไงวะ <laughs> เอาไปต่อยังไงนะบางทีเขาไม่ได้อธิบายแบบเร็วๆแบบมีแอปอะไรแบบเนี้ยคุณจะต้องโหลดแอปสองแอปนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะบางทีเนี่ยมันไม่ไม่เขาไม่ได้อธิบายแบบนี้นะครับก็ต้องดูอันเอาแล้วกันนะครับเนี่ยนะ อ่า Spark หนึ่งนะสิ่งที่คุณต้องโหลดคือ Spark นะครับสองนะครับก็คือ AIRSTEP อ่าเดี๋ยวบอกหน้าตาก่อนหน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่เห็นไหม AIRSTEP นะครับ อ่าแบบนี้นะครับคุณต้องโหลดไปสองอันนะถ้าโหลดอันเดียวไม่ได้นะครับโหลดอันเดียวนี่คือเขาเรียกว่าจะคุณจะ เชื่อมต่อไอเนี่ยไม่ได้เลยนะครับเหมือนผมตอนแรกต้องบอกก่อนตอนแรกผมเอามาเดี๋ยวพี่ชายอันนี้ของเป็นของพี่ชายเขาส่งมา set up นะครับคือตอนแรกเนี่ยผมเอามาเนี่ยคือมันเชื่อมต่อเนี้ยไม่ได้นะครับคือบลูทูธถามว่าติดไหมติดแต่ว่าเราไม่ได้ไปเลือกให้มัน control Spark ก็คือ เราไม่ได้ไปเลือกข้างในแอปเนี่ยว่าให้มัน control แอมรุ่นนี้นะ Spark นะมันไม่รู้จักกันอ่ ครับ ต้องบอกก่อนคือต้อง set up แล้วที่สำคัญคือ ถ้ามันมีหัวแอมหรือว่าก้อนอะไรแปลกๆใหม่ๆเนี่ยนะครับ คุณก็ต้องอัปเดตนะ โดยใช้สายนี่เลยครับ สายนะเดี๋ยวผมถอดให้ดูก็ได้สายเหมือนสายเครื่องปริ้นน่ะเนี่ยเห็นไหมครับ ต่อเข้าไปที่คอมพิวเตอร์แล้วก็อัปเดตให้มันเป็นเฟิร์มแวร์ที่ใหม่ล่าสุดนะครับ ก้อนบางก้อนมันถึงจะใช้ได้ บางก้อนมันก็ใช้ไม่ได้นะครับ นี่แหละครับนี่คือ การรีวิวของผมแบบสั้นๆ แบบง่ายๆ เข้าใจบ้านๆดิบๆเลยไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรเลยนะครับอ่าส่วนการ save นะครับ สมมุติถ้าถ้าคุณอยากว่าเออเล่นไปเนี่ย คุณชอบคุณอยากจะปรับไอ้ตรงเนี้ย อี คิว เพิ่มแล้วคุณอยากจะ save ทำไงนี่เขาก็บอกอยู่แล้วว่า save preset hold คืออะไร hold ก็คือการกดค้างไว้นะครับอ่า อันนี้อันนี้อันนี้ผมกดให้คุณดูเฉยๆนะ เพราะว่าผมเซตไว้แล้ว <laughs> ก็คือคุณก็กดค้างไว้นะครับอ่ากดค้างไว้อย่างนี้ อ่าแต่ว่านี้มันไม่ได้แก้ไขไง ถ้ามันแก้ไขมันจะมันจะกระพริบตรงอันนี้นะครับอ่าเนี่ยอ่าสมมติแก้ไขเห็นไหมมันจะกระพริบตรงนี้เวลาคุณกด save มันก็จะนิ่งอ่ามันก็จะนิ่งแบบนี้อ่าให้คุณเข้าใจแบบนี้ง่ายๆ สั้นๆ กระชับได้ใจความนะครับ คือบอกได้เลยว่าถ้าใครไม่เคยใช้โคตรงงครับ เอาจริงๆ มันต้องมีทำการเปิดปิดบลูทูธด้วยนะครับบลูทูธนะครับว่าบลูทูธจะไม่สามารถเชื่อมต่อได้สองอัน ถูกไหมและอ่าลักษณะของบลูทูธจะเชื่อมต่ออ่ะคุณเชื่อมต่ออันใดอันหนึ่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้น แต่ถ้าคุณไม่ปิดอย่าลืมนะครับ ปิดบลูทูธในโทรศัพท์ก่อนใช้งานนะครับ ถ้าคุณไม่ปิดนะฮะเดี๋ยวมันจะ control กันไม่ได้ มันจะมันจะอ่าไม่รู้จักกันนะครับอ่าเดี๋ยวบางคนจะงงว่าเอ๊ะทำไมพี่ผมตั้งหมดแล้ว แต่ว่าอ่ามัน มันไม่รู้จักกันอะไรเงี้ยตอนแรกเหมือนผมเลยนะครับ มันไม่รู้จักกันมันก็เลย control ไม่ได้อ่ะแต่นี้มันรู้จักกันแล้วเห็นไหมสั่งหนึ่งอ่ะไปหนึ่งนะสั่งสองเห็นไหมไปสองสั่งสามไปสามสั่งสี่ไปสี่เพิ่มได้อ่ะกระพริบหน่อยเห็นไหมอ่านี่นะครับนี่คือการรีวิวแบบสั้นๆเลย แต่ได้ใจความแน่นอนนะครับอ่ะโอเค ขอให้มีความสุขในการเล่นกีตาร์ในการ set up นะครับสนุกสนุกกันไปเนาะอ่าโอเคผมนะผมรู้อะไรผมก็จะมาเอามาแบ่งปันในช่องของผมแล้วกันนะครับนะอาจจะไม่ได้แบบมีพิธีรีตอง อาจจะไม่ได้มีสคริปต์อะไรนะของผมนี่คือแบบว่า เอาแบบบ้านๆและเข้าใจง่ายๆ ดิบๆไปเลยนะครับแต่ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ถามใต้ล่างนี้ได้ ถ้าอะไรที่มันเป็นประโยชน์ผมก็จะเขาเรียกว่าอ่าอัพคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ลองถามมาดูได้เนาะอันไหนผมรู้ผมก็จะอัพให้เนาะอันไหนผมไม่รู้ก็เดี๋ยวหาคำตอบมาให้แล้วกันเนาะอ่าโอเคครับผมกับ Spark แล้วก็ AIRSTEP ตัวนี้อ่าโอเคครับผมนะอย่าลืมแล้วกันนะครับร้านซื้อขายแลกเปลี่ยนนะร้าน JUMBOH GUITAR FIRE ก็เป็นร้านเล็กๆนะครับแต่เป็นร้านที่เรียกว่าอบอุ่นนะครับอบอุ่นแล้วก็จริงใจนะครับ ชัดเจนตรงไปตรงมานะครับ จัดไปครับ